ยกที่สองครับ คู่เอกช่วงสอง ในผลงานการจัดของเพชรยินดีวันมาริโอเดินขยับเข้าไปครับเจอเขี่ยขาหน้าไว้ก่อนทำลายจังหวะทำลายสมาธิครับแข้งซ้ายครับ จุกจิกมาแล้วนะครับ มีล่างสลับกลางลำตัวครับ ลูกฝีมือของเพชรบุญมา
ยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิม วันมาริโอเพชรบุญมานี่มีซ้ายสวยๆสกัดเอาไว้หลายดอกเหมือนกัน ไม่มีตกใจ โอ้มีศอก คอยบวกด้วยนะครับเอาละครับ มาถึงตอนนี้นี่ไม่ใช่งานง่ายของวันมาริโอแล้วครับพยายามจะเบียดเข้าไปต่อยหมัดแต่ถ้าเดินช้านี่จะโดนแข้งซ้ายทันทีครับ
ได้เห็นความพลิ้วของเพชรบุญมาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวดูครับดูกันไปเรื่อยๆวันมิโลก็เดินเข้าไปครับ ไม่ย่อไม่ท้อสักอย่างครับหมัดขวาเตะซ้ายเจาะล่าง
แย่เอาไว้แล้วก็วนไปรอบๆเวทีอาศัยจังหวะฝีมือแล้วตอนนี้เพชรบุญมาซ้ายคอยสกัดวันมาริโอนี่ขยับเข้าไปนี่โอ้โหเก่งกำปั้นแน่นเลย มีหมัดหน้าแย่ไว้ก่อนเจาะยางแล้วก็ซ้ายตรงๆแต่ว่าตอนนี้ยังทำอะไรได้ไม่เข้าเป้านะครับมาโดนแข้งซ้ายนี่สกัดเอาไว้ตลอด
จะเห็นแล้วนะครับตอนนี้ จังหวะของเพชรบุญมาครับเร็วกว่าครับแล้วก็คิดก่อนทำก่อนครับ แต่ว่ามันมาริโอใจเย็นๆครับ ค่อยๆเดินเข้าไปเจอแข้งซ้ายมาหมัดขวาหมัดขวาหมัดซ้ายครับ มีซ้ายคลอสลำตัวครับ
ดูว่าจะไม่ตกใจแล้วก็จะมั่นใจด้วย เพชรบุญมา ขยับหลอกมีเขี่ยขาหน้าลูกถีบนี่โอ้โหอาวุธมวยนี่ถือว่าจุกจิกใช้ได้เลยวันมาริโอเองไม่สนพยายามขยับเข้าไป เก่งหมัดแน่นซ้ายวืดจะโดนบวกทันทีเหมือนกันครับ
พยายามไม่อยู่เป็นเป้านิ่งเลยนะครับ วนไปเรื่อยทำไปเรื่อยครับเนี่ยพอเดินเข้ามาก็ชิงทำก่อนครับขวาแล้วซ้ายครับกำปั้นของเพชรบุญมาครับ แข้งซ้ายเตะครับ พยายามออกให้หลากหลายเลยนะครับเกมของเพชรบุญมา
ซ้ายนี่ออกสวยๆหลายดอกเหมือนกันแต่วันมาริโอ ผ่านมาเยอะไม่มีตกใจพยายามจะเบียดเข้าไปเดินช้านี่โดนซ้ายสาดเข้าไปที่ต้นแขนเยอะแล้วนะครับตอนนี้เสียงเชียร์ในเวทีนี่เริ่มจะดังขึ้นมาตามลำดับแล้วครับ
โอ้โหไม่ใช่งานง่ายแล้วครับใครว่าวันมาริโอนี่ชกต่อเนื่องกว่าชื่อไม่ธรรมดาแต่ตอนนี้แหมจะบอกว่าเชื่อขนมกินนี่ไม่ได้แล้วครับเราได้เห็นความว่องไวรวดเร็วปราดเปรียวของเพชรบุญมาครับวันมาริโอเดินเล็งครับเจอกำปั้นซ้ายเพชรบุญมาหมดยกสอง ยกที่สามครับแดงวันมาริโอน้ำเงินเพชรบุญมาครับ ซ้ายเตะสาดไปก่อนเลย วันมาริโอก็เดินเข้าไปเดินเข้าหาเจอแข้งซ้ายเจอลูกจุกจิกครับ โอ้คิดช้าทำช้าไม่ได้ซะแล้วครับวันมาริโอ ชกไปชกมาเกมเริ่มจะปวดหัวครับเดิน เดินครับ เดินแล้วใครชิงทำใครก่อนครับเตะเจาะล่างมาหมัดซ้ายหมัดขวาครับอึดอัดเหลือเกินแล้วครับเกมเดินของวันมาริโอตอนนี้ครับเจอแข้งซ้ายสาดเข้าไปอีกครับ
โอ้ยต่างคนต่างโดนเอาแล้วครับวันมาริโอ เห็นจังหวะแล้วครับเดินก็ฮุกขวาฮุกขวา ต้องระวังลูกบวกแล้วครับ ทางด้านของเพชรบุญมานี่ถึงแม้ว่าจะตั้งรับก็จริงครับแต่ว่ามีศอกซ้ายมีหมัดซ้ายคอยโต้ครับอ้าววันมาริโอมาเป็นชุด รัวหมัดชุดใหญ่ดูครับทิ้งอาวุธทุกอย่างแล้วครับหมัดอย่างเดียวแต่ว่าเพชรบุญมานี่มีแข้งซ้ายมีศอกขวาครับ
พลิ้วได้พลิ้วไปครับ แต่ว่าพอเริ่มเดินเกมเป็นพายุเนี่ย ต้านไหวหรือไม่ไหวแค่นั้นเองครับวันมาริโอเดินเร็วขึ้น
ครับวันมาริโอหนึ่งสองแม่ต่อยหมัดนี่อาชีพอยู่แล้วครับ ทีมขวาแต่ว่าเพชรบุญมานี่พยายามโต้พยายามสวนครับพยายามทอนคืนตลอดครับแต่ว่าวันมาริโอนี่เดินเบียดติดหายใจรดต้นคอครับเรียกว่ากดดันต่อเนื่องครับ นี่เข้าไปอุ้ยศอกซ้ายเพชรบุญมาแข้งซ้ายมาอีกแล้วครับเอามาครับแม่แต่ยกนี้แข้งซ้ายเพชรบุญมานี่รู้สึกว่าจะน้อยไปหน่อยครับ ไม่ออกซ้ายครับทำให้วันมาริโอนี่ถึงตัวได้ง่ายๆครับแม่ที่มุมของเพชรบุญมานี่สั่งแล้วครับให้ ต่อยมาสับศอกครับดักดีๆ ดูจังหวะดีๆ วันมาริโอไม่สนครับเบียดเข้าไป หมัดขวาครับทุบอย่างเดียว
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเลยครับวันมาริโอบอกว่าขอทีเดียวไอ้น้องขอทีเดียวไอ้น้องขอกันกินมากกว่านี้ครับขอสักทีเถอะ แต่ว่ายังหาจังหวะเหมาะๆไม่ได้ครับ
เดี๋ยวก็รู้ครับว่าไอ้ทีหนึ่งที่ขอเนี่ยใครจะได้ครับ เพราะว่ามาถึงตรงนี้นี่เพิ่งครึ่งทางเท่านั้นครับยกสามครับ วันมาริโอเบียดเข้าไปจิ้มหมัดขวาเพชรบุญมาเสียบเข่าซ้ายโต้ขึ้นมาครับพยายามจะสับศอกซ้ายวันมาริโอ อัปเปอร์ขวาแล้วก็สับศอกซ้ายครับอ่ะดูไหนหน่อยไหนเป็นยังไงเป็นของใครดูครับจังหวะนี้กระตุกเอาเอาแล้วครับแม่พอจะได้เฮครับทางด้านของเพชรบุญมา แต่ว่าลุกช้าไปนิดครับไม่เป็นไรเดินเข้าไป เดินเข้าไปเพชรบุญมาเสียบเข่าขวาเอาทำได้ครับแข้งซ้ายมาวันมาริโอจิ้มท้องขึ้นไปครับเอาคนละทีคนละทีคนละดอก
น้องทำพี่พี่ไม่ว่านะ <laughs> อย่าให้พี่ทำน้องบ้างนะ เอ้าลุยต่อครับ อีกคนหนึ่งเดินอีกคนหนึ่งตั้งรับครับ เจอแข้งซ้ายติดเบรกเอาไว้ก่อนครับวันมาริโอถึงตัวไม่ถึงตัวครับหลบได้หมัดขวาหมัดซ้ายครับ
ดู ดูครับแม่ร่างกายครับในวัยสามสิบสามปีของวันมาริโอครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับขณะที่เพชรบุญมาดูครับนี่ครับโดนเยอะแต่ว่าโอ้ยจังหวะนี้ยังไงครับ ไฟดับหน้ามืดไปเลยครับจังหวะนี้กรรมการยุติการชกทันทีครับจบยกสามครับหมัดขวาของวันมาริโอเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ แม่เอาชนะไปแบบเด็ดขาดแล้วครับยกนี้ครับยกที่สามเท่านั้นครับ
โอ้โห อย่างที่บอกจริงๆครับแม่พลิ้วได้พลิ้วไปครับพี่ขอทีเดียวครับ แล้วก็หนักจริงๆครับ เป็นวันมาริโอเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือว่าตวนมาตินเลยครับ ดูภาพช้าๆนะครับ ซ้ายแล้วขวาครับ ซ้ายคอร์สแล้วขวาครับ แล้วก็ตบด้วยซ้ายอีกทีนึงแต่ไม่ต้องแล้วครับ จบตั้งแต่ จังหวะที่สองแล้วครับ เต็มๆเลยครับ จุดโฟกัสตรงนั้น ลากันไปด้วยช็อตเด็ดมวยน็อกเลยนะครับ นี่คือผลงานของเพชรยินดีครับพี่อาลีบาบาพี่ติ๊บตระกูลมวยผมเอกชุมพรนะครับ พร้อมกับทีมงานทุกคนลาไปเลย ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ